วันหลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า พันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ต้องใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ เช้าวันนี้เวลา หกนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังสนามบินฮ่องกง ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส โดยบอกว่านอนหลับสบาย แม้จะใช้เวลาพักผ่อนเพียง สี่ ชั่วโมงเท่านั้น เมื่อเดินทางถึงพันตำรวจโททักษิณมายืนยันการเดินทางด้วยตนเอง แน่นอนว่าการเดินทางกลับประเทศครั้งแรก ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างล้นหลาม คำถามที่ถูกถามมากที่สุดคือ จะหวนคืนสู่การเมืองหรือไม่ และคำตอบก็เช่นทุกครั้ง คือขอยุติบทบาททางการเมือง ขณะอยู่สนามบิน มีชาวนครพนมที่มาทำงานอยู่ที่ฮ่องกง มารอมอบดอกไม้ให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรี และบอกว่าดีใจที่อดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางกลับบ้านเสียที เจ็ดนาฬิกาอดีตนายกรัฐมนตรีผ่านขั้นตอนกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง และเป็นครั้งแรกที่ได้ใช้หนังสือเดินทางทางการทูตเล่มสีแดง หลังถูกยกเลิกมานานนับปี เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีอดีตนายกรัฐมนตรีเดินขึ้นเครื่องการบินไทย เที่ยวบิน ที จี หกศูนย์สาม เพื่อเดินทางกลับบ้าน ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ใช้เวลาอยู่บนเครื่องไม่นาน อดีตนายกรัฐมนตรีเปิดใจถึงความรู้สึกที่ได้เดินทางกลับประเทศว่ายังรู้สึกผสมผสานกัน เพราะมีอีกหลายสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการ โดยเฉพาะคดีต่างๆ ซึ่งอดตั้งข้อสงสัยไม่ได้ว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น และเห็นว่าข้อกล่าวอ้างต่างๆ เปล่าประโยชน์ ทั้งยังย้ำเลิกเล่นการเมือง โดยอะไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจได้ เวลาที่เหลือขอใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัว ทำงานการกุศล และให้อภัยกับสิ่งที่ถูกกระทำมาทั้งหมด
ก็คงทำงานการกุศลช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนไทย
ศาลออกมาแล้วไม่ให้ท่านเดินทางไปต่างประเทศท่านจะทำยังไงคะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็อย่างกรณีของภรรยาผมก็ไปต่างประเทศได้แต่ต้อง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 ขอ ขอขอขอศาล
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตให้ท่านพักครับ
นะฮะ
ได้วางแผนไหมคะว่าจะกลับไทยเมื่อไหร่และจะบินกลับไปเมื่อไหร่
ก็แล้วแต่มีงานก็ไปไม่มีงานก็ไม่ไป
ดูแลสโมสร
ใช่ใช่ไปดูแลสโมสรแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่เมืองไทยฮะ ก็นิดหน่อยฮะแต่ว่าก็คงไม่น่าจะมีอะไรมาก อ๋อให้อภัยหมดทุกคนฮะให้อภัยหมดทุกคน
เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีเที่ยวบิน ที จี หกศูนย์สาม แตะพื้นแผ่นดินไทย พันตำรวจโททักษิณได้พบกับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครั้งแรก แม้จะประกาศเจตนารมณ์หลายครั้งว่าขอยุติบทบาททางการเมือง แต่ความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องจับตา อนัญญาตั้งใจตรงสำนักข่าวไทยรายงาน
ขณะนี้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้รับทราบข้อกล่าวหาคดีปกปิดโครงสร้างผู้ถือหุ้นบริษัท เอส ซี Asset เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและได้รับอนุญาตให้ประกันตัวไปด้วยวงเงินหนึ่งล้านบาทโดยไม่มีเงื่อนไขจากพนักงานอัยการและขณะนี้ได้เดินทางออกไปที่โรงแรมเพนนินซูล่าแล้วครับ โดยหลังจากที่ใช้เวลาในการรับทราบข้อกล่าวหาคดีปกปิดโครงสร้างผู้ถือหุ้นบริษัท เอส ซี Asset จำกัดมหาชนเรียบร้อยแล้วนะครับพันตำรวจโททักษิณได้ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวซึ่งพนักงานอัยการอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์เป็นเงินวงเงินหนึ่งล้านบาทโดยใช้บัญชีธนาคารยื่นเป็นหลักทรัพย์นะครับโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆในเรื่องของการเดินทางเข้าออกประเทศนอกจากนี้พนักงานอัยการได้นัดให้พันตำรวจโททักษิณมาฟังคำสั่งคดีว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องในวันพฤหัสบดีที่สามเมษายนนี้เวลา เก้านาฬิกาซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ได้นัดคุณหญิงพจมานชินวัตรภริยารวมทั้งจำเลยคนอื่นๆให้มาฟังคำสั่งคดีครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่จะมาสำนักงานอัยการสูงสุดพันตำรวจโททักษิณได้เดินทางไปแวะที่กองปราบปรามมาก่อนนะครับ โดยได้เปิดเผยความรู้สึกหลังจากที่ออกจากศาลฎีกาและได้รับการประกันตัวกับผู้สื่อข่าวสั้นๆนะครับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างพันตำรวจโททักษิณบอกว่าคิดถึงบ้านครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างคะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่เดี๋ยว พี่เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตเดี๋ยวรีบไปก่อนนะครับ ขออนุญาตครับ